สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว สามารถเข้าไปใน ID Line หรือโทรหาก็ได้นะคะหมอกานต์จะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ The Chariot 5 ถ้วย The Star คิงไม้เท้า ด้านของการงานนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะ มีความขยันนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความ กระตือรือร้นดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ บางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะนะงานทางด้านชาวต่างชาติต่างภาษาสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หรือคนที่ว่างงานตกงานนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ มีคนหยิบยื่น สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะ มีดวงเดินทางด้วยนะคะ บางคนมีการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ นะคนที่โดยเฉพาะคนที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปนะคะ คุณก็อาจจะคนรักของคุณอาจจะเดินทางมาหาก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการทำวีซ่านะคะ แต่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะณส่วนทางด้านของความรักนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ อาจจะอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละประเทศนะคะ บางคนนะคะอยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันไปสวนทางกันมาไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ก็หันมาดูแลเอาใจใส่กันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ นะคนโสดก็ยังคิดถึงอดีต ยังคิดถึงคนรักเก่า ยังรอคอยคนรักเก่านะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าจะ ไม่ค่อยจะถ้าทางด้านของความรักนะคะ คนโสดในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าจะ เหงาเงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะนะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองยังรอคอยคนรักเก่า ยังรอคอยคนในอดีตนะคะ อยากจะให้อยู่กับปัจจุบันมากกว่านะคะ รวมทั้งปัญหาทางด้านสุขภาพคนวันอาทิตย์ให้ระวังด้วยนะคะ นะบางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมออาจจะนัดฉีดวัคซีนก็ได้นะคะ รวมทั้งอาการเจ็บป่วยของเราก็ต้องระวังนะคะ นะท้องเสียท้องผูกปวดไหล่ ปวดต้นคอนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรน พักผ่อนน้อยนอนตื่นเช้านอนดึกก็ต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ รวมทั้งโรคเครียดก็ต้องระวังนะคะ ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์เครียดนะคะ ถ้าจะให้มองโดยภาพรวมนะคะ บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะ ก็ เกี่ยวกับการเงินก็ต้อง ระวัง การใช้จ่ายด้วยนะคะ รายจ่ายเยอะนะ บางคนในช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องนำรถเข้าอู่ได้ด้วยนะคะ นะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะในวันนี้นะคะ นะจะได้จากเหื่อของเราทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงดวงนะคะถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข757นะคะ757นะคะต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ10เหรียญคนวันจันทร์ช่วงนี้ดวงดีนะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ อัศวินดาบนะคะเดอะเดท2ถ้วย ด้านของการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะคนที่รอคอยเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะ นะบางคนนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะบางคนก็อยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กดบัตรเครดิตกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้รับอนุมัตินะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะหรือ ใครบางคนนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสเรียกว่าการขับรถนะคะอาจจะมีโอกาส ให้ระวังเพราะว่าในช่วงนี้คนวันจันทร์ขับรถค่อนข้างจะเร็วนะคะนะมีโอกาสที่จะ อุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่ก็ต้องระวังนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องนำรถเข้าอู่นะคะในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะนะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่า ขับรถค่อนข้างจะเร็วนะคะ นะรวมทั้งคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ นะกินยาหาหมอเจ็บป่วยไม่สบายหรือบางคนหมออาจจะนัดฉีดวัคซีนก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะนะหรืออาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะ นะ ถ้าทางด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ๆนะคะ แต่อาจจะเป็นถ้าเป็นด้านของความรักนะคะคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นพ่อม่ายนะคะจะเป็นแม่ม่ายนะคะ นะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ยังตัดกันไม่ขาดแต่ก็ต้องให้ระวังเพราะว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะมีโอกาสที่จะมีการขัดแย้งได้นะคะนะเพราะว่า ตัวของคุณรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะใจร้อนนะคะในช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภของคนวันจันทร์มีนะคะถ้าใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพหรือได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครนะคะก็ให้เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงแต่ให้ทำบุญก่อนนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับการเป็นการตายหรือทำบุญเกี่ยวกับ มูลนิธินะคะบางคนมีโอกาสที่จะเดินทางไปทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิก็ได้ด้วยนะคะ รวมทั้ง10เหรียญนะคะให้ดูในเลข ที่อยู่อาศัยนะคะที่บ้านนะคะนะก็เอามาสลับไปสลับมาให้ดีแต่ถ้าเป็นเลขจากพระยิปซีนะคะก็มีเลข0 32นะคะ032นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ2ไม้เท้า5ไม้เท้า7เหรียญ คิงดาบ คนวันอังคารนะคะในช่วงนี้ถ้าทางด้านของการงานนะคะ นะก็จะมีงาน เข้ามาอยู่ตลอดนะคะถ้าจะให้มองนะคะนะจะมีงานเข้ามาอยู่ เรื่อยๆงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านของอารมณ์นะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหานะคะนะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะไม่ว่าจะกับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานรวมทีมรวมกลุ่มนะคะก็ให้ระวังอาจจะมีโอกาสมีการขัดแย้งได้นะคะนะเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับลูกค้าก็ต้องระวังนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะลำพังทำอะไรคนเดียวไม่โดดเด่นนะคะต้องมีคนช่วยต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะสองไม้เท้านะคะนะลำพังทำอะไรคนเดียวเรียกว่า ไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภท ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะงานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารงานทางด้านประเภทนี้ก็ยังส่งผลดีอยู่นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะในช่วงนี้ บางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ นะอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะก็ขอให้ดู ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารก็ต้องดูให้ละเอียดนะคะก็ต้องดูให้รอบคอบนะคะ นะงานการงานที่คุณทำอยู่เรียกว่าคุณก็มองไปถึงวันข้างหน้านะคะอยากจะเพิ่มงานนะคะให้มันได้มากกว่า2อย่าง3อย่างนะคะบางคนมีโอกาสที่จะลงทุนใหม่ด้วยนะคะ นะอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าที่เราเก็บไว้อาจจะต้องเอามาลงทุนนะคะ นะมีความละเอียดมีความรอบคอบเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ คำนวณการเงินตลอดนะคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะนะจะเอาไปลงทุนหรือจะใช้จะจ่ายก็รู้สึกว่าละเอียดและก็รอบคอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะแต่ สำหรับคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ นะในวันพรุ่งนี้หรือว่าในช่วงนี้ก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะยังมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะแต่อาจจะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าการงานของเราที่ทำอยู่มีคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะนะคะค่อนข้างจะมากนะแต่คุณก็เป็นคนอึดแล้วก็อดทนอยู่แล้วนะคะนะเป็นคนที่เรียกว่า มีความ ขยันเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะปวดกล้ามเนื้อนะคะให้ระวังนิดนึง ส่วนทางด้านของความรักนะคะ นะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์และก็คำพูดนะคะในช่วงนี้เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะมี5ไม้เท้าขึ้นมานะคะ นะ5ไม้เท้านี่ มีโอกาสที่จะมีการขัดแย้งนะคะกับคนรักก็ได้กับคนใกล้ตัวก็ได้กับลูกค้าก็ได้นะก็ต้องระวังกับเพื่อนร่วมงานก็ต้องระวังนะคะ นะมีโอกาสที่จะเรียกว่าความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ นะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะในช่วงนี้คุณก็จะมุ่งกับการงานจะมุ่งกับการหาเงินมากกว่านะคะ นะแต่การเงินไม่ขาดมือนะคะนะการเงินก็ได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่รายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ โชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงจริงๆแล้วนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะคะ สำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงจริงๆนะคะก็ถ้าเป็นเลขจากพ่อยิปซีนะคะก็มีเลข2เลข5เลข7นะคะ2 5 7นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะอัศวินถ้วยคนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัด ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะสามเหรียญนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะส่งผลดีนะคะเงินนะคะจะได้จากความสามารถของคุณจะได้จากคำพูดของคุณนะคะยิ่งคุณพูดดี take care ดูแลลูกค้าดีๆนะคะลูกค้าจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะ งานทางด้าน ธุรกิจส่วนตัวนะคะ นะยังมีลูกค้าประจำนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆแวะเวียนมาตลอดนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะรวม ทั้งจะมีโชคเกี่ยวกับด้านของ เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะนะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะซื้ออาจจะขายนะคะนะอาจจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กู้แบงก์กู้ธนาคารกดบัตรเครดิตทำสินเชื่อจะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงนี้คนวันพุธจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครนะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะ The Strength เข้มแข็งอดทนนะคะอึดนะคะในช่วงนี้สู้ทุกอย่างนะคะมีความเรียกว่า อดทนมีความเข้มแข็งมากขึ้นบางคนอาจจะได้เรียกว่าอาจจะมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามานะคะ นะในช่วงนี้ ถ้าทางด้านของการงานการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนวันพุธคุณผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะก็ลดลงมานิดหนึ่งนะคะลดความแข็งลงมานะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ จริงๆแล้วนะคะคุณก็ เรียกว่าช่างเลือกนะคะในช่วงนี้นะช่างเลือกไม่ค่อยจะสนใจใครจะมุ่งกับการงานและก็การเงินซะมากกว่านะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะจะเจอคนที่ค่อนข้างจะมีเงินมีฐานะมีทรัพย์สินนะคะนะหรืออยู่กันไปในอนาคตก็อาจจะ ร่ำรวยได้นะคะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะนะปวดไหล่ปวดหลังนะคะปวดข้อมือนะให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภมีนะคะคนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ให้ดูในตำแหน่ง สมุดธนาคารของคุณนะคะคิงเหรียญนะคะ นะสมุดธนาคารที่เก็บเงินของคุณนะสามตัวหลังนะคะสลับไปสลับมาให้ดีนะคะจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข038นะคะ038นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส Hangman The Hierophant 8ไม้เท้า The Emperor คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะถ้าทางด้านของสุขภาพนะคะ นะสุขภาพใครบางคนนะคะให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ นะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอนะคะหรือบางคนหมออาจจะนัดก็ได้นะคะฉีดวัคซีนก็ได้เจ็บป่วยไม่สบายก็ต้องระวังนะคะปวดหลังนะคะนะระบบช่วงท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลปวดขานะคะนะ เรียกว่า ปวดหัวไมเกรนด้วยนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะหรือบางคนอาจจะต้องไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครก็ได้นะคะ นะแต่ ในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยถึงจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ไม่ถึงกับมากมายนะคะนะเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาหรืออาจจะไปเจอหมอดีนะคะถ้าคนที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะนะจะได้เจอหมอดีจะได้เจอหมอที่เก่งและก็มีความสามารถนะคะเรียกว่า ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงนี้นะคะรวมทั้ง ใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสนาอาจจะไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนู้นคนนี้ได้ดีด้วยนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานนะคะงานเยอะงานมากนะคะในช่วงนี้บางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ นะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ นะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะค่อนข้างจะส่งผลดีนะคะนะใครบางคนมีดวงเดินทางไกลนะคะในช่วงนี้นะอยากจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังทำวีซ่าอยู่ก็ได้แต่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะน่าจะมีคนช่วยเหลือเรียกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ นะโดยเฉพาะคนที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปคนรักของคุณก็จะเดินทางมานะคะจะได้เจอกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นลูกจ้างประจำนะคะใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ นะแต่ ถ้า ออกงานมาหรือว่าเปลี่ยนงานก็อาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือเริ่มต้นงานใหม่นะคะได้งานใหม่นะคะได้ หรืออาจจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะนะแต่ถ้ายังทนได้ก็ให้ทนไปก่อนนะคะเพราะอย่างไรแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงอยู่นะคะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาบางคนอาจจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะในช่วงนี้แต่ถ้าจะออกมาก็อาจจะออกมาด้วยตัวของคุณเองนะคะอยากเปลี่ยนงานเองอยากออกเองนะคะอยากออกมาทำส่วนตัวมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้จะได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะแต่ก็ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ช่วงนี้คนวันพฤหัสอารมณ์ร้อนนะคะขี้หงุดหงิดขี้รำคาญนะคะ นะถึงอย่างไรแล้วก็ยังเป็นความรักที่ ยังรักกันอยู่นะคะ ส่วน การเงินนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะบางคนมีโอกาสซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยซ่อมแซมร้านค้า นะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะ หรือบางคนนะมีโอกาสที่จะเรียกว่ากดบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะหรือกู้แบงก์กู้ธนาคารกู้หนี้นอกระบบก็ได้นะคะ นะอาจจะเกี่ยวข้องกับต้องเอาเงินมาลงทุนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ไม่โดดเด่นนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะในวันนี้นะคะส่วนคนที่อยากจะเสี่ยงดวงจริงๆนะคะ ถ้าเป็นเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข2เลข5เลข8เลข4นะคะ2 5 8 4นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ3ดาบ คนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับ ปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอมีเสมหะหายใจ ติดติดขัดขัดให้ระวังนะคะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ นะรวม หรือใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมออาจจะนัดก็ได้นะคะฉีดวัคซีนก็ได้นะคะ นะหรือได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะ8ดาบนะให้ระวังเลยนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะในช่วงนี้บางคนกังวลใจนะคะในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้วยนะคะ ปัญหาทางด้านของการเงินก็มีแต่รายจ่ายนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ นะแต่คุณก็มีความเรียกว่าอดทนนะคะ The Strength มีความอดทนมีความเข้มแข็งนะคะ นะเป็นเรียกว่าอึดและก็อดทนนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะการเงินก็รายจ่ายเยอะนะคะภาระหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง ให้คนวันศุกร์ต้องแบกต้องรับนะคะ อัศวินเหรียญแต่ก็จะ การเงิน จะมีโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะบางคนอาจจะเรียกว่าเข้าไปเกี่ยวกับการ กู้แบงก์กู้ธนาคารอยากจะซื้ออยากจะขายนะคะอยากจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์หรือบางคนอาจจะนำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่ก็ได้นะคะนะเอามาเปลี่ยนเป็นการเงินก็ได้นะคะแต่ก็จะได้รับข่าวดีนะเกี่ยวกับการเงินนะคะ นะปัญหาสุขภาพให้ระวังด้วยนะคะรวมทั้ง ในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ นะ การโดน ถูกติฉินนินทาการโดนว่าร้ายการโดนใส่ร้ายในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะเราต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นๆนะคะอย่า ไปสนใจกับคำพูดของคนอื่นนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะบางคนก็ มีโอกาสที่จะซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยซ่อมแซมร้านค้านะคะหรือ หลายๆอย่างนะคะมาในช่วงนี้นะเกี่ยวกับการใช้จ่ายของคุณนะคะ ความรักนะคะคุณผู้หญิงค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะนะให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านปากเสียงนะคะมีโอกาสที่จะมีการทะเลาะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะคุณผู้หญิงชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดนะคะชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆ มาทะเลาะกันนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะในช่วงนี้ เรียกว่าค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะนะยังไม่อยากจะไป คิดอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะจะมุ่งกับการเงินนะคะจะมุ่งกับการงานมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ มีนะคนวันศุกร์นะคะ นะให้ดูในตำแหน่งยวดยานพาหนะของคุณด้วยนะคะ แต่ก็อย่าลืมบวก1ลบ1ไว้ด้วยนะคะมี3ดาบนะคะ3ดาบ8ดาบ อาจจะเฉียดได้นะคะบวก1ลบ1นะคะตัวสุดท้ายนะคะแต่ถ้าเป็นเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข3 8 8 0นะคะ3880นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ ขอโทษค่ะ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันเสาร์นะคะ2ถ้วย8ไม้เท้า ราชินีพระจันทร์ คิงเหรียญ คนวันเสาร์นะคะถ้าทางด้านของการงานนะคะ นะงานที่ทำอยู่นะคะในช่วงนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะนะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาตลอดนะในช่วงนี้อาจจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ก็ได้การงานนะ ทั้งรักทั้งหวงเกี่ยวกับด้านของการงานนะยังมีชื่อเสียงนะคะการงานยังเกมตลาดได้อยู่นะคะ นะเรียกว่าสู้คู่ค้าคู่แข่งได้นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะน่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอด ทางด้านของความรักนะคะคนโสด จะพบรักพบคนถูกใจนะคะ นะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะด้วยนะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะเป็นความรักที่ ค่อนข้างจะ เอาใจใส่กันดีคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจแต่ นะหมอการลืมบอกไปนะตะกี้ เราอาจจะไปเป็นมือที่3ให้กับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะแต่ค่อนข้างจะเป็นคนมีเงินนะคะเป็นคนมีฐานะนะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะสุขภาพก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนปวดไหล่ปวดบ่านะคะนะปวดกล้ามเนื้อนะคะการเงินนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอาจจะกำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่อาจจะ มีคนโอนเงินเข้ามาให้หรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะซื้อ หรืออาจจะขาย นะคะอาจจะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ เรียกว่า เข้าไปเกี่ยวข้องกับแบงก์กับเกี่ยวกับธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภมีนะก็ให้ดูในตำแหน่งเลข สมุดธนาคารนะคะ รวมทั้งเลขจากความฝันของคุณนะคะนะความฝันนะคะเอามาตีเป็นตัวเลขได้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข2 9 2 0นะคะ2920นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ